อาจารย์เนี่ยแนะนำทำนองนี้ว่า ถ้าหากว่า ยังเห็นกุศลกับอกุศลแตกต่างกันอยู่ไม่เสมอกันอยู่ก็แสดงว่าจิตใจไม่เสมอไม่สามารถจะบรรลุธรรมได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรเลวกว่าอะไรดีกว่าอะไร ทีนี้สำหรับอหิงสกกุมารเนี่ยหรือองคุลิมานในกาลต่อมา ก็ได้ยินได้ฟังแต่ว่าเขาให้ ทำความดีให้ทานรักษาศีลอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องติดอยู่ในของพวกนี้ก็ต้องเห็นว่าการให้ทานรักษาศีล เป็นสิ่งที่ดีกว่าการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเป็นต้น อะไรแต่ความรู้สึกอย่างนี้มันยังดองอยู่ในสันดาน จะฆ่าสัตว์ฆ่าคนอะไรก็ยังไม่กล้า ที่ให้ทานรักษาศีลทำไมถึงยินดีจะทำที่ฆ่าคนทำไมทำมั่งไม่ได้ แสดงให้จิตใจไม่เสมอกัน ต้องทำให้จิตใจเสมอกันซะก่อนคือหัดฆ่าคนซะจนเคยชิน นี่เป็นอย่างนี้ <laughs> จนกระทั่งรู้สึกว่าไอ้ฆ่าคนกับไม่ฆ่า ฆ่าคน หรือว่าก็ไปทำคุณงามความดีอะไรอย่างอื่นเนี่ยมันไม่มีอะไรแตกต่างกันต้องรู้สึกอย่างนี้แล้วก็จะมีโอกาสบรรลุธรรมได้ต่อไป แกเชื่อคำของอาจารย์ก็เลยไปเที่ยวฆ่าคน <laughs> ฆ่าคนฆ่าแต่ตั้ง109 199จะให้ครบพัน คือถ้าหากว่าฆ่าได้ถึงพันแล้วเอาละ จิตใจฆ่าได้อย่างนี้รับรองได้ว่า ไม่หวั่นไหวทั้งด้านดีด้านชั่วว่างั้นเถอะเห็นเป็นของเสมอกันใช้ได้ ไม่รู้ไปเอาที่ไหนที่จะสะดวกที่สุดก็ แม่ของตัว นะจะไปฆ่าแม่อยู่แล้ว ซึ่งฆ่าแม่แล้วก็จะต้องเป็นมาตุฆาต ไม่สามารถจะบรรลุธรรมได้ พระพุทธเจ้าเห็นเหตุข้อนี้แล้วก็พิจารณาถึงอดีตหนหลัง ที่พระองคุลิมานทำมาก็ล้วนแต่สั่งสมให้ ปัจจัยความดีงามในอันที่จะได้บรรลุธรรมมาทั้งนั้น ก็เสด็จไปขัดขวางไว้ซะก่อน เพราะเกิดไปฆ่าแม่ซะก่อนแล้วก็ไม่มีโอกาสได้บรรลุธรรม ขัดขวาง พอไปเห็นพระพุทธเจ้าก็เปลี่ยนใจแทนจะฆ่าแม่ฆ่าพระเนี่ย <laughs> เปลี่ยนใจ ก็ไล่ตามไปนะก็ติดตามไป พระพุทธเจ้ารู้สึกว่าเหมือนไม่ได้เดินอะไรเลยแต่ทำไมเราเดินเข้าไปหาไม่ถึงสักที อ้าว ทีนี้ก็วิ่ง ท่าทางพระพุทธเจ้าก็เหมือนกับหยุดยืนอยู่อย่างนั้นแต่ตั้งที่เราวิ่งแล้ววิ่งอีกวิ่งเข้าไปหาไม่ถึงสักที จนกระทั่งแต่เหนื่อยแล้วจนกระทั่ง ไม่สามารถจะ วิ่งต่อไปได้แล้ว นึกในใจว่าเรานะ ขนาดม้ากำลังควบอยู่เราก็ยังวิ่งไปตามจับตัวมันได้ ช้างกำลังวิ่งอยู่เราก็ยังไปตามฆ่าตัวมันได้ แต่สมณะผู้นี้ อิริยาบถทั้งหลายสงบอยู่แท้ๆทำไมเราวิ่งแล้วทำไมถึงไม่ทัน ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ตะโกนบอก อะไรนะ ติฏฐสมณะติฏฐสมณะ หยุดทีเถอะพระหยุดทีเถอะพระว่างั้นนะ <laughs> ก็ตรัสว่า ทิโตอาหัง อังคุลิมาละนะฮะดูก่อนองคุลิมาเราหยุดแล้วนะ แต่ว่าตัวท่านนี่ยังไม่หยุดนะ เนี่ย ก็เกิดเลื่อมใสฟังธรรม แล้วก็มาขอบวช พระพุทธเจ้าก็ให้บวชไอ้ตอนที่มาบวชใหม่ๆประพฤติธรรมเนี่ยนะ แม้จิตใจนี่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย เพราะว่าไปพะวงถึงคนที่ตนเองฆ่า พอใจจะสงบหน่อยต้องไปนึกถึงไอ้กรรมที่ชั่วที่ตัวเองทำ พอใจสงบหน่อยก็จะได้ยินแต่เสียงคนหวีดร้องด้วยความกลัวเวลาที่ตนเองบุกเข้าไปฆ่า ได้ยินแต่เสียงคนร้องขอชีวิตจนไม่เป็นอันได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำให้สนใจอยู่แต่ปัจจุบันนะ อดีตล่วงไปแล้วแก้ไขไม่ได้อนาคตก็อย่าไปมาไม่ถึงอย่าไปใส่ใจ ก็เอาในยะการปฏิบัติที่ พระองค์ประทานให้ ไปปฏิบัติใหม่ คราวนี้ไม่นานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พอเป็นพระอรหันต์แล้ว ขึ้นชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะ หลังจากกายแตกทำลายตายไปก็จะไม่ไป เกิดในที่ไหนๆอย่าว่าแต่ทุกขติอบายภูมิเลยนะสุคติก็ไม่ไปแล้วหยุดการเกิดกันเพียงแค่นี้ นะไอ้กรรมชั่วที่ทำมาแล้วมากมายเห็นไหมครับ ทำมาเยอะแยะ ซึ่ง ถ้าหากว่าไม่สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลแล้วท่านก็จะต้องไปทุกขติ ทีนี้ถ้าหากว่าสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลแต่ต่ำกว่าอรหันต์ ก็จะต้องมีการเกิดอีกมันก็ยังตามให้ผลได้ในประวัติการแม้เกิดในสุคติก็เถอะ นะกรรมที่ทำนั้นเราตามให้ในประวัติการ แต่ว่านี่หยุดเกิดเลย เพราะฉะนั้นมรรคกรรมพูดอย่างนี้ก็แล้วกันตัดรอนวิบากพวกนั้นเลย ทั้งกุศลทั้งอกุศลหมด แต่ว่า สำหรับมรรคกรรมเนี่ยนะ ตัดได้แต่ตัดรอนอย่างเดียว ไม่มีการให้วิบากโดยการนำเกิดซะเอง เพราะขึ้นชื่อว่ามรรคเนี่ยตัดความเกิด ไม่ได้เป็นเหตุให้ไปเกิด บางคนพูดผิด บอกว่าถ้าเป็นมรรคชั้นต่ำก็ยังเป็นเหตุให้ไปเกิดอยู่ เช่นว่าโสดาปัตติมรรคบรรลุโสดาปัตติมรรคเป็นพระโสดาบันอย่างนี้ จะต้องไปเกิดอีก7 ชาติว่างั้น ไอ้ที่ไปเกิด7 ชาติอะนั่นนะเป็นเพราะมรรค โสดาปัตติมรรคเป็นเหตุให้ไปเกิดไปอีก7 ชาติพูดอย่างนี้ถูกต้องไหม ไม่ถูกขึ้นชื่อว่ามรรคเนี่ยตัดวัฏฏะนะ ไม่มีการต่อวัฏฏะให้มันยืดยาว เป็นวิวัฏฏะแม้ เรียกว่า เข้าปีเข้าครุยกันดีนะน่าจะไปไหนด้วยกัน <laughs> เป็นวิวัฏฏะตัดวัฏฏะ ตัดวัฏฏะอะไรยังไงโสดาปัตติมรรค ตัดวัฏฏะในอบายไง จำเดิมตั้งแต่เป็นพระโสดาบันแล้วจะไม่มีการตกไปในอบายภูมิ หรือแม้ในสุคติก็ตัดสุคติตัดจับตั้งแต่ชาติที่8ไป พระโสดาบันจะเกิดอีกก็7 ชาติ และที่เกิดอีก7 ชาติไม่ใช่มรรคให้ไปเกิด7 ชาติ ไอ้กุศลอะไรอย่างอื่นต่างหากที่ได้ก่อไว้ก็เป็นเหตุให้ยังต้องไปเกิดอีก7 ชาติ ไม่ใช่มรรคให้ไปเกิด7 ชาติมรรคนี่เป็นเรื่องของการตัดวัฏฏะ เพียงแต่ว่ายังไม่มีกำลังพอ ก็ไม่ได้ตัดสิ้นเชิง ก็ยังทำให้ผู้นั้นได้เกิดอีกตั้ง7 ชาติ แต่ถ้าหากว่าเป็นอรหัตตมรรคในคราวนี้ตัดสิ้นเชิงเลย มรรคกรรม อย่างนี้เรียกว่า ตัดอย่างเดียวไม่ได้ให้ผลซะเอง ไม่เหมือนอย่างพวกฌาน ฌานเนี่ยตัดกุศลที่ต่ำกว่าคือพวกกามาวจรกุศล โดยการที่ตนเอง ทำโอกาสของตนซะเองคือไปให้เขาไปเกิดซะเอง ผลิตวิบากซะเองนี่เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นฝ่ายอกุศลเนี่ยนะ ท่านบอกว่าอนันตริยกรรมแน่นอนทีเดียว ทำกุศลอะไรเอาไว้มากมาย สูงส่งเพียงไหนแค่ไหนเพียงอะไรถ้าหากว่ามีอนันตริยกรรมแล้ว อนันตริยกรรมนั้นตัดรอนหมดเลยไม่มีเหลือ อย่างพระเทวทัตเนี่ยแหมได้ทั้งฌานนะ ปัญญาห้าที่เป็นโลกีก็ได้ มีฤทธิ์ สามารถเนรมิตไอ้งูเงี้ยวอะไรมาพันตามเนื้อตามตัวให้ พระเจ้าอชาตศัตรูเลื่อมใสได้ ไหนเห็นไหมฮะ ฌานเนี่ยนะ ฌานนั่นนะแหมก็ได้ ก็แสดงไม่ใช่คนย่อยๆพระเทวทัต อภิญญาก็ได้ แต่พอมาทำอนันตริยกรรมแม้แกก็ทำตั้งหลายข้อ ข้ออะไรมั่ง ยุยงสงฆ์ให้แตกกันนะกับอีกข้อหนึ่งก็คือทำโลหิตพระพุทธเจ้าให้ห่อ เข็นก้อนหินใหญ่ไม้ที่จะให้มันกลิ้งทับพระพุทธเจ้า ให้สิ้นพระชน แต่ว่าไม่สำเร็จ ตามที่ประสงค์มีเพียงสะเก็ดหินมากระทบ ปลายพระบาทเป็นเหตุให้พระโลหิตห่อขึ้นเท่านั้นได้เพียงแค่นั้นแต่ว่านั่นก็เป็นอนันตริยกรรม ไอ้ฌานเชิญอะไรของแกเสื่อมหมดนะ ท่านบอกว่าฌานเชิญอะไรเสื่อมมาตั้งแต่มีความคิด อย่างนี้ซะโดยซ้ำนะว่าเราจะปกครองพระภิกษุสงฆ์ซะเอง นะยังไม่ทันได้ลงมือยุยงสงฆ์ให้แตกกันเลย เกิดความคิดเท่านั้น ฌานนั้นก็ทำลายแล้ว ต่อมาทำอนันตริยกรรมอย่างที่ว่า พวกนั้น หมดเลยกันเลย ก็เป็นอันอโหสิกรรมกันไม่ให้ผลเลย อนันตริยกรรมนะมันก็จะให้ผลแล้วก็ ตัดรอนหมดเลย พระเจ้าอชาตศัตรูก็เหมือนกันนะครับ ก็มีอย่างเนี้ย ปรงพระชนชีพ พระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นราชนกนะ ครับ ชาติหน้า
แต่นี้มันฝ่ายรู้กรรมกับผู้รู้กรรมมันก็เลย ในอบายที่มันแรงกว่า
ฌานเนี่ยมันเสื่อมได้เนี่ยแต่อนันตริยกรรมมันไม่เสื่อม ฌานมันเป็นเรื่องของคุณงามความดีต้องรักษา และเป็นเรื่องเฉพาะตัวไม่ได้เรื่องไม่ใช่เกี่ยวกับทำคนอื่นให้เดือดร้อน แต่ว่าอนันตริยกรรมมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นอกุศลกรรม แล้วก็ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนซึ่งคนเดือดร้อนนั่นก็เป็นอันเดือดร้อนไปแล้วเสียหายไปแล้ววิบัติไปแล้วแก้คืนไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นอันว่าจะต้องชดใช้กรรมนี้กันท่าเดียว เรื่องอนันตริยกรรมมันมีรายละเอียดในภายหลังนะ อุปฆาตกกรรมก็มีประการดังได้พรรณนามานี่เองนะ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับอุปฆาตกกรรมบ้างไหมครับ กรรมตัดรอนนะเรียกว่าอุปฆาตกกรรม กรรมอย่างเดียวกันเนี่ยนะเจตนาอันเดียวกันนี่แหละ ถ้าหากไปทำหน้าที่ ก็ไปทำหน้าที่เป็นชนกกรรมหรืออุปถัมภกกรรมหรือ อุปปีริกกรรมอุปฆาตกกรรม อันนี้ก็เป็นหมวดหนึ่งไปเกี่ยวกับหน้าที่ของกรรม และเจตนานี้แหละ ถ้าเกี่ยวกับว่า ให้ผลเมื่อไหร่ ให้ผลชาตินี้ชาติหน้าอะไรก็ไปอยู่อีกหมวดหนึ่ง อันนี้ต้องบอกกล่าวกันซะก่อนเดี๋ยวท่านจะเข้าใจว่า มันเป็นเจตนาคนละอย่างเจตนาเดียวกันนะ ทำจิตอย่างนี้อย่างนี้ก็อยู่ในกรรมหมวดนี้ ไปทำ มีบทบาทเกี่ยวกับอย่างอื่นเกี่ยวกับให้ผลในเวลาไหนเขาท่านก็ไปจัดไว้เป็นอีกหมวดหนึ่งเพื่อสะดวกแก่การศึกษา ไม่งั้นมันจะปะปนกันหมด ถ้าไม่มีอะไรวันนี้ก็เห็นว่า ฮะจะถามเลยครับถามมา
กรรมนี่ใช้ตัดรอนนะคะใช้ตัดรอน
จะตัดรอนชนกกรรม ตัดรอนวิบากอะ ชนกกรรมแต่ที่ท่านยกตัวอย่างมาในคัมภีร์นะ ล้วนแต่เป็นวิบากในปฏิสนธิกาลนะ แทนที่จะไปเกิดในนรก ทำกุศลกรรมเอาไว้ อกุศลกรรมนั้นไม่ถึงกับเป็นอนันตริยกรรมก็เยียวยาได้ เราทำกุศลกรรมนั้น อกุศลกรรมนั้นก็เป็นเกิดเป็นอุปฆาตกกรรม ตัดรอนจ้ะ ไม่ให้อกุศลกรรมนั้นให้วิบาก ก็เป็นอนุไม่ต้องไปนรก อย่างนี้เป็นต้น สำหรับพวกฌานสมาบัติ ความเป็นอุปฆาตกกรรมนี้ไม่แน่นอน แต่อนันตริยกรรมนี้แน่นอน ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ทราบไหมครับ ฌานมันเสื่อมได้ เพราะฉะนั้นเป็นของที่ไม่แน่นอนแต่อนันตริยกรรมเนี่ยมันไม่เสื่อม ทำแล้วก็เป็นอันทำนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้เกี่ยวกับอุปฆาตกกรรม คราวหน้านะ หยุดนะครับหยุด ศุกร์ต้นเดือนเดือนหน้าขอหยุดศุกร์หนึ่ง ไปศุกร์ที่3เลยนะครับท่านทั้งหลายอย่าเผลอมา แต่ว่าเข้าใจว่า เขาคงจะมีท่านผู้อื่นมาพูดแทนท่านจะมาก็เป็นประโยชน์อีกนั่นแหละ มันไม่เสียหายอะไร ท่านที่ยังไม่ได้รับหนังสืออุบายดับทุกข์เล่ม3ในคราวที่แล้ววันนี้ก็รับได้ เอาละครับ ในที่สุดนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้ว ก็ขอให้มีจิตมุ่งมั่นในอันที่จะก่อกุศลกรรมเท่านั้น หลีกเว้นอกุศลกรรม เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วไอ้ความสวัสดีทั้งหลายซึ่งเป็นผลของกุศลกรรมก็มาหาตัวท่านเองโดยที่ท่านไม่ต้องเพียรพยายาม แล้วก็ขอความเจริญงอกงามในพระศาสนาจงมีแก่ทุกท่าน